สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมชั้นชาไทย แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำชาไทยสูตรเข้มข้นนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต้มน้ำให้เดือด น้ำของเราเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงชาแดงลงไป หนึ่ง ช้อนแกงพูนๆนะคะ วันนี้ใช้ของชาตามือค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ พอเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะยกออกพักไว้ให้เย็นสนิท แล้วก็นำไปกรอง กรองเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตวงให้ได้ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมแป้งค่ะ เราก็จะนำชามผสมมาหนึ่งใบ ใส่แป้งมันสำปะหลังตาแมวแดงลงไป สองร้อยกรัม แป้งข้าวจ้าว ห้าสิบกรัม แป้งเท้ายายม่อม ห้าสิบกรัม น้ำตาลทราย สองร้อยสามสิบกรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ผสมของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ พอของแห้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อทำการละลายแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ แป้งน้ำตาลของเราก็ละลายได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นมะลิครึ่งช้อนชาค่ะ ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมากรองแบ่งเป็นสองถ้วยเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำสองสีค่ะ ค่ะ พอเราได้แป้งมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมสีค่ะ ถ้วยนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป สี่สิบมิลลิลิตร ส่วนถ้วยนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำชาไทยสูตรเข้มข้นลงไป สี่สิบมิลลิลิตร ทำการผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำพิมพ์ซิลิโคนมาเรียงใส่ในซึ้งเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะ สำหรับพิมพ์ซิลิโคนนะคะ เพื่อนๆสามารถตักแป้งใส่แล้วก็นำไปนึ่งได้เลย โดยไม่ต้องนำพิมพ์ไปนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นพิมพ์อย่างอื่น เพื่อนๆต้องนำพิมพ์ไปนึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาทีก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์นะคะ แต่สำหรับพิมพ์ซิลิโคนเพื่อนๆสามารถตักแป้งใส่แล้วก็นำขนมไปนึ่งได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่สีไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ใส่สีละหนึ่งช้อนชาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งขนมนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำซึ้งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลาง สาม นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับชั้นที่หนึ่งของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหยอดชั้นที่สองกันค่ะ ก่อนตักแป้งนะคะ เราต้องทำการคนแป้งทุกครั้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น ตักใส่ชั้นละหนึ่งช้อนชาเท่าๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบชั้นสุดท้ายนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหยอดแป้งมาเรื่อยๆค่ะ ก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นชั้นที่ห้าค่ะ ก่อนหยอดแป้งนะคะ เราก็ทำการคนแป้งทุกครั้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นใส่ลงไป ชั้นละหนึ่งช้อนชาเท่าๆกันค่ะ สำหรับชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นที่ห้า ชั้นสุดท้าย เราจะใช้เวลานึ่ง หก นาทีเพื่อให้ทุกชั้นสุกดีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมชั้นชั้นที่ห้าของเรานะคะ ก็นึ่งสุกครบเวลา หก นาทีแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ สำหรับขนมชั้นของเราก็เย็นสนิทได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ เคล็ดลับทำให้แกะง่ายค่ะ เราต้องพักขนมไว้ให้เย็นสนิท เราถึงจะสามารถแกะออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆค่ะ วิธีแกะก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็จะแซะข้างๆค่ะ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถดึงออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำขนมชั้นชาไทยแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ